นะคะ เขาก็พากันมาตากแดดที่นี่นะคะ ช่วง summer หน้าร้อนนะคะที่นี่ How much papi นี่นะคะ 10 ยูโร นี่นะคะ อันนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะคะ แดดร้อนมากเลย แต่น้ำใสมากเลยนะคะ เห็นไหม น้ำใสแบบเขียวๆนะคะ อันนี้ก็เป็น K Beach Club K Beach Club นะคะ คนก็จะมาประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมาตากแดดกันแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เที่ยวที่ฮิตอีกที่หนึ่งที่เปิดใหม่ แล้วก็คนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็นี่นะคะ สำหรับคนที่ ยังไม่เคยมาก็จะมีราคาบอกให้เราเลยนะคะ อ๋อ up price วะปี Look 12 now before 7 อันนี้ก็เป็นราคานะคะ นี่เนาะ ก็มีเพลงให้ฟังก็มีดีจงดีเจนะคะ มีบาร์แล้วก็มี เตียงร่มนะคะ ให้เราเช่านะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ก็ นี่เนาะก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแดดแรงมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบตากแดดตากลมเขาก็จะมากันที่นี่นะคะ นะคะบางคนก็อาจจะเช่าเรือเห็นไหมไปตรงนู้นเหรอ นี่ค่ะ โอ้ยมีเพลงด้วยนี่นะคะ เคยพามาแล้วนะคะ แต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ ตอนนี้คนเยอะมากเลย นะคะ มีเพลง เยอะๆนะคะ ก็จะมีเรือให้เช่า เคยพามาน่าจะ2 รอบหรือ3 รอบแล้วนะคะ นี่นะคะ มีเพลงให้ฟังด้วยนะคะ ไปดู ค่ะ K Club Beach มาอีกแล้วนะคะ K Club Beach ก็เคยมาแล้วนะคะ อันนี้หน้า summer เขาก็จะมีร่มให้คนมาตากแดดกันนะคะ เราต้องเช่า นี่นะคะ